สวัสดีค่ะ ชีวิตติดเกาะใบกวมค่ะ เจอกับยายมะลิตอนเช้าๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ยายมะลิก็ จะพาไปดูว่าตาโจแกวันนี้แกได้ กุ้งกับปลาไหลเยอะหรือเปล่าค่ะวันนี้วันที่3ที่แกไปตกมาค่ะ เดี๋ยวยายมะลิจะพาไปดูค่ะ ว่าแกได้เยอะไหมคะวันนี้ โอเคไปดูกันเลยค่ะ
Hey.
พอได้มาแล้วแกก็จะใส่ถุงไว้แบบนี้ค่ะ ให้ยายมะลิ
Ah!
แล้วแกก็จะเอาไปใส่ แล้วแกก็จะเอาไปใส่ใน ช่องแข็งไว้ค่ะ
Ah, I'm breaking it. Come here.
เพราะว่ายายมะลิไม่กล้ากินสดๆค่ะทุกคน ต้องให้เขาตายก่อน แกก็จะใส่ถุงไว้แล้วก็ใส่ ให้เขาตายก่อนยังไม่ได้ถึงนะอย่าดราม่านะคะทุกคนเพราะว่าเขาเป็นอาหารของเราค่ะ แกก็จะใส่ถุงไว้แบบนี้ So tell them what you're gonna do, honey.
Hmm?
You just put inside the freezer.
Put inside the freezer for, I don't know, maybe my wife wants to eat with her friends someday.
Are you happy now today to get more shrimp?
Yeah.
โอ้ได้เยอะมากค่ะทุกคนมาดูสิ More shrimp yeah. ได้วันนี้ได้เยอะแล้วแกก็จะใส่ถุงแบบนี้ให้ยายมะลิค่ะแกก็จะไปใส่ ช่องฟิตให้เขาตายแล้วก็ยายมะลิถึงจะมาทำกินยายมะลิไม่กล้าทำแบบที่เขายังไม่ตายค่ะ แกก็จะใส่แบบไว้แบบนี้ค่ะทุกคนอย่าดราม่านะคะทุกคนเขาเป็นอาหารของเราค่ะแกก็จะมาใส่ ช่องแข็งไว้แบบนี้ค่ะ ให้เขาตายก่อนก่อนจะไปทำกินนะคะ เป็นแบบนี้
Yeah.
อันนี้คือของที่แกหามาไว้ตอนนั้นค่ะแกก็จะใส่ไว้แบบนี้ อย่าดราม่านะคะทุกคนเพราะว่าเขาโอเคค่ะทุกคน แต่โจได้ปลาไหลมาแกก็จะมาทำความสะอาดปลาไหล แกจะไปเอาทรายค่ะทรายอันนี้คือทรายค่ะทุกคน อันนี้คือทราย พอทรายเสร็จแกก็จะมาถูแบบนี้ค่ะถู แกก็จะมาถู ถูให้เมือกมันออกค่ะทุกคน เนี่ยค่ะทุกคน เพราะว่าปลาไหลมันจะมีเมือกเหมือนบ้านเราเนี่ยที่เป็นลื่นๆค่ะทุก คน
Then I'm gonna cut around the neck.
Around the skin, right? Around, all around. And then I'm going to take the pliers and pull it. And then only meat. The skin won't be there.
แกบอกว่าเดี๋ยวแกจะลอกหนังด้วยค่ะทุกคน แกจะเอาที่เมือกๆแบบนี้ ออก
I seen the Korean do it.
แกจะเอาที่เมือกๆแบบนี้ออกหมดก่อน พอที่เมือกๆหมดออกแล้ว แกก็จะไปลอกหนังออกค่ะ แกบอกว่า แกไม่ชอบกินหนังมัน แกจะเอาหนังมันออก แกก็จะเอาเมือก อันนี้ลื่นเหมือนเมืองไทยค่ะ ตัวเมือกลื่นๆ นี่แกได้ ก็วางว่าใส่พื้นแบบนี้ไว้ก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องไปล้างอีกรอบหนึ่งค่ะ แกก็จะทำแบบนี้ นี่ค่ะทุกคน เนี่ยลื่นมาก เมือกเยอะมาก แกก็จะเนี่ยเอาทราย แกก็จะไปเอาทรายที่ทะเล แกก็จะไปเอาทรายที่ทะเลแล้วแกก็จะมาลูบแบบนี้ค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าบ้านเราเขาต้องเอาเมือกออกไหม แต่ที่นี่เขาบอกว่าเขาต้องเอาเมือกออก
See this white stuff?
ทำความสะอาดค่ะทุกคน มีเมือกแล้วก็มีคราบที่ติดตัวของปลาไหลค่ะทุกคน เขาต้องลูดออกให้หมดค่ะ ไม่งั้นมันจะทำความสะอาดยาก นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวจะให้
The last one.
ตัวใหญ่ อันนี้ตัวใหญ่กว่าทุกตัวเลยนะ ค่ะทุกคน เราจะใช้ทรายถูเอาเมือกมันออกนะ Why you have to take that one out, huh?
So that you can be able to cut it. It won't, I mean, it's slimy. That's its protection against, because you can't hold it in the water. <laughs>
อ๋อแกได้มา4ตัวค่ะ ทั้งหมดได้4ตัว Okay, you clean and you hold four of them together. I gonna show. More higher. เออโอเค อันนี้แกได้มาสี่ตัวของทุกคน อันนี้แก เนี่ยที่แกทำความสะอาดเสร็จแล้ว อันนี้คือสี่ตัวนะคะ นี่ค่ะทุกคนพอแกนี่เสร็จแกก็จะมาล้างสีมาล้างทำความสะอาดอีกรอบนึงนี่ค่ะทุกคนแกก็จะมาล้างแบบนี้ล้างทำความสะอาด
This is not as slippery to handle no more.
แกบอกว่าตอนนี้ไม่ลื่นแล้วค่ะ เพราะว่าแกเอามะเขือออก ตอนนี้แกกำลังจะลอกหนังแล้วค่ะทุกคน Are you sure they do like that, honey?
Yeah, what's the Koreans do it? I mean, you can cook it with the skin on.
ต้องเอาครีมมาทุกคนลอกหนังยากมาก
The whole skin's coming up.
I think the meat coming out too.
Yeah, I better just cut it.
Cut what?
Cut it like leave the skin on.
No. โอเคค่ะทุกคนนี่แต่โจแกก็ทำเสร็จ แล้วค่ะแ
Are you gonna cook like curry?
กก็ทำเสร็จแล้วค่ะทุกคนแกตัดเป็นชิ้นๆมาแล้ว คอยดูค่ะว่ายายมะลิจะทำอะไรให้แกกินวันนี้ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนนี่ตาโจแกก็ตัดเสร็จแล้วค่ะ อันนี้ก็พามาดูวิธีการทำความสะอาดปลาไหลหรือว่าตอนแกได้มาแล้ว แกก็มาทำความสะอาด โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะ นี่ค่ะทุกคนตาโจแกก็ไปตกปลาไหลมาเนาะนี่ก็ทำเรียบร้อยแล้วค่ะตาโจอยากให้ยายมะลิทำแกงเขียวหวานให้แกค่ะ อันนี้ยายมะลิก็เตรียมผักไว้หมดแล้ว แล้วก็อันนี้คือปลาไหล ปลาไหลนี่ยายมะลิก็ล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ ล้างใส่เกลือ ล้างเกลือ แล้วก็น้ำส้มล้างให้ความคาวมันออกค่ะทุกคน อันนี้ก็จะมีมะเขือ มีพริก แล้วก็มีแครอทค่ะยายมะลิก็เตรียมผักไว้แล้ว โอเคค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้มาดูกันเลยค่ะ ตอนนี้ยายมะลิก็จะเอาปลาไหลใส่แล้วค่ะ ตอนนี้น้ำกะทิของยายมะลิก็เดือดแล้วค่ะทุกคน อันนี้โอเคค่ะทุกคน ยายมะลิก็เอาผักใส่แล้วนะคะ ตอนนี้เป็นแกงแดงค่ะ แกงแดง ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วค่ะทุกคน อันนี้ก็ผักใส่ อันนี้ เจ้าของปลาไหลค่ะยืนเฝ้าหม้อกลัวไม่อร่อยค่ะ นี่เขาก็เนี่ยเขาอยากมีส่วนร่วมเขาทำของเขาด้วยนะคะ เนี่ย เขาก็คุกของเขาไปด้วย ค่ะทุกคน
Do you put more red curry?
เดือดแล้วค่ะ เดือดแล้วค่ะ เดี๋ยวรอสุกมาดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคน นี่ก็สุกแล้วค่ะทุกคน นี่ก็แกงแดง แกงแดงปลาไหลค่ะ ปลาไหล ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน นี่คือแกงแดงปลาไหลค่ะ โอเคค่ะทุกคน อันนี้แกงปลาไหล แกงแดงปลาไหลก็เสร็จสิ้นค่ะ ที่ตาโจแกตกมา นานแล้วแกไม่ได้กิน สมใจอยากแล้วตอนนี้ แกงแดง แล้วเรามาดูตอนเสิร์ฟกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคน แกงปลาไหลของตาโจก็เสร็จแล้วค่ะ นี่แกถืออยู่ก็แกงปลาไหลค่ะจะใส่ให้แกไปค่ะแกจะไปกินกับน้องน้องแก โอเค คลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ โอเค you say honey กดไลค์
กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กด subscribe
Please subscribe.
Thank you.
Thank you. สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็จะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอยายมะลิกับตาโจใหม่ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์
ช่วยกดไลค์
ช่วยกดแชร์
ช่วยกดแชร์
ช่วยกด subscribe
ช่วยกด subscribe.
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ See you next time.